ข่าวทุกคน เกิดปรากฏการณ์นะครับ FC แฟนคลับแห่ไปถ่ายรูปกับโปสเตอร์ภาพยนตร์คายอ้อนะครับ ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่ารูปอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง และรูปนักแสดงคายอ้อครับ อยู่ทั่วเมืองกันแล้วทีเดียวนะครับ วันนี้ก็ทุกคน FC แฟนคลับเนี่ยก็ลงรูปกันแบบรัวๆครับ แล้วก็ส่งมาทางอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยเยอะเลยทีเดียวนะครับ หลังจากโปสเตอร์ภาพยนตร์คายอ้อ ได้ไปติดในเครือเมเจอร์ แล้วก็ SF Cinema เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับทุกคน วันนี้ก็ได้เห็นหลายท่านเลยครับทุกคนที่มีการไปแชะนะครับเซลฟี่รูปคู่กับน้องอิงเพชรบ้านแพงครับ เป็นยังไงบ้างครับ หลายคนบอกว่าภูมิใจมากๆ ที่ลูกสาวเนี่ยกำลังจะได้เป็นดาราเต็มตัวแล้วนะครับ และนี่เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของน้องอิงเพชรบ้านแพงครับทุกคนที่จะได้ไปอยู่บนจอใหญ่ๆครับ แล้วก็จะได้เข้าสู่จอเงินครับในวันที่ 17 กรกฎาคม 2568 นี้นั่นเองครับ FC แฟนคลับเนี่ยภูมิใจมากๆ และทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า ลูกสาวกลายเป็นหมอลำดาราไปแล้วนะครับ แล้วก็เชียร์คนไม่ผิดจริงๆครับทุกคนตั้งแต่วันแรก จนถึงวันนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็พัฒนาตัวเองครับทุกคนมาดีโดยตลอดนั่นเองครับ และที่สำคัญนะครับ นอกเหนือจากภาพยนตร์คายอ้อจะเข้าโรงภาพยนตร์เร็วๆนี้แล้วนะครับ น้องยังมีผลงานละครครับทุกคนให้พวกเราเนี่ยได้เสพกันอีกครับ ซึ่งทางด้านช่องวันครับได้ติดต่อมาในตอนนั้น และตอนนี้อุ๋งอิ๋งกับพ่อโจก็ได้ไปถ่ายทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับทุกคน ก็ถือว่าวันนี้เป็นปรากฏการณ์แล้วก็รู้สึกภูมิใจมากๆ และเชื่อว่า FC แฟนคลับก็รู้สึกภูมิใจเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้มีแฟนๆ หลายท่านครับทุกคนที่ไปเซลฟี่มาครับ ไปยืนข้างลูกสาวนะทุกคนซึ่งมีโปสเตอร์เนี่ยที่มีหน้าของพี่เน็กนฤพลนะครับทุกคนพี่การทัศนะรวมถึงพี่ตูมตามเดอะสตาร์พี่เบลนิพดาคุณอ๋อมแอมนะฮะแล้วก็มีน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยที่มีโปสเตอร์ติดอยู่ก็ถือได้ว่าลูกสาวของทุกคนตอนนี้ไปอยู่ทุกโรงภาพยนตร์แล้วตอนนี้ครับ และทางด้านบอสโจโยมนินครับทุกคนตอนนี้ได้ออกมาแจ้งเตือน FC แฟนคลับนะครับเขามีการจองตั๋วล่วงหน้าก่อนด้วยครับทุกคนสำหรับใครที่เวลาที่หนังออกแล้วเนี่ยกลัวไม่มีที่นั่งครับ ตอนนี้สามารถกดไปได้เลยนะครับ ที่แอปพลิเคชัน Major แล้วก็ SF Cinema ครับทุกคนรีบไปจองกันก่อนได้เลยในตอนนี้นั่นเองครับ เรียกได้ว่าเป็นความภูมิใจของพ่อพ่อแม่ FC แฟนคลับ ซึ่งวันนี้เห็นบอสโจโยมินก็ได้มีการแชร์ออกไปหลายต่อหลายคนครับทุกคนที่ไปโรงหนังนะครับ บางคนก็เซลฟี่มาครับทุกคนบางคนก็ถ่ายคลิปวิดีโอมาครับด้วยความตื่นเต้นครับแล้วก็ขอให้ภาพยนตร์เรื่องนี้เนาะกลายเป็นปรากฏการณ์ครับทุกคนที่พ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับเนี่ยจะไปแห่ไปดูลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับและสิ่งที่หลายคนเฝ้ารอมากที่สุด นั่นก็คือผลงานเพลงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนที่จะได้ชมในโรงภาพยนตร์เท่านั้นกับผลงานเพลงเพชรชาวดินนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยออกมา spoil ให้ฟังแล้วนะว่าได้ไปชมในการถ่ายทำวันนั้นแล้วนะครับ ที่ทางด้านพ่อพ่อแม่ FC แฟนคลับเนี่ยไปรวมตัวกันวันนั้นรู้สึกว่าจะประมาณ 300 คนครับทุกคนที่ได้ฟังเพลงเพชรชาวดินก่อนใครนะครับ ทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าโอ้โหนะครับต้องไปชมในโรงภาพยนตร์เท่านั้น และคาดว่าเพลงนี้จะติดหนึ่งในมาแรงอย่างแน่นอน เมื่อปล่อยออกมาทางช่อง YouTube ครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้น่าติดตามมากๆครับบอสโจโยมนินทร์ครับทุกคนก็โอ้โหเรียกได้ว่าโปรโมททุกสิ่งทุกอย่างจริงๆครับทุกคน ตอนนี้ก็มีการแจกโปสเตอร์ให้กับ FC แฟนคลับนะครับไม่ว่าจะเป็นใครที่มีรถตู้นะครับรถแท็กซี่ต่างๆ เราก็จะได้เห็นว่าโปสเตอร์คายอ้อเนี่ยครองเมืองจริงๆนะครับก็จะเห็นหลายท่านที่ถ่ายคลิปวิดีโอมาว่าเอ้ยเห็นโปสเตอร์คายอ้อนะ ติดกับรถคันนั้นคันนี้อยู่ครับทุกคนก็ได้มีการถ่ายลงโซเชียลกันบอสโจก็ได้มีการแชร์ออกไป เพราะฉะนั้นครับทุกคนตอนนี้ ใครที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอยู่ใกล้ๆโรงหนัง ไปถ่ายเซลฟี่มาไปถ่ายคลิปมาได้ครับทุกคนเดี๋ยวบอสโจคาดว่าบอสโจก็น่าจะมีการแชร์ออกไปให้อย่างแน่นอนครับทุกคนก็มาร่วมสร้างปรากฏการณ์ด้วยกันนะครับแต่ที่แน่ๆครับทุกคนก่อนจะไปถึงวันที่ 17 กรกฎาคมครับวันที่ 13 เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ซึ่งบอสโจโยมนินทร์ครับทุกคนก็บอกว่า เตรียมมากๆเลยเตรียมจัดเต็มให้กับลูกสาว ซึ่งวันนั้นจะเป็นวันไหว้คายอ้อที่ใหญ่ที่สุดครับทุกคนแล้วก็จะเป็นการเปิดตัวนักแสดง แล้วก็เปิดตัวภาพยนตร์คายอ้อไปในตัวด้วยใช่ไหมทุกคนในวันที่ 13 กรกฎาคม เป็นวันคล้ายวันเกิดของลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับก็ถือว่ามีอะไรให้น่าติดตามมากๆครับและที่แน่ๆก่อนที่หนังจะออกครับก็มีหลายเรื่องให้พวกเราติดตามอย่างเช่นบอสโจโยมนินทร์จะไปออกรายการ The Ghost Radio ครับทุกคนซึ่งจะไปเผยเรื่องราวครับที่บอสโจเนี่ยเจอกับตัวเองครับในเรื่องของคายอ้อเพราะฉะนั้นครับทุกคนก่อนหนังจะออกนะครับก่อนที่จะเข้าโรงใหญ่ครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็จะมีหลายเรื่องหลายราวให้พวกเราได้ติดตามกันนะครับก็ฝากทุกคนด้วยในช่วงนี้โปสเตอร์ของลูกสาว ก็จะมีหน้าของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปอยู่ที่เมเจอร์แล้วก็มีโปสเตอร์หลายๆโปสเตอร์ครับทุกคนที่ติดอยู่ก็สามารถถ่ายแล้วก็ส่งมาในด้อมได้ หรือว่าถ่ายแล้วก็โพสต์ส่งมาทางอุ้มอิ่มข่าวกระแสได้ครับทุกคนก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์จริงๆวันนี้ก็จะได้เห็นหลายๆท่านนะครับอย่างเมื่อวานนี้ก็จะเป็นทางด้านทิศสมปองครับที่ได้มีการถ่ายคู่กับโปสเตอร์ภาพยนตร์คายอ้อลงมาเนาะไปที่ไหนก็เจอจริงๆอย่างอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยก็เป็นคอหนังครับที่ต้องบอกว่าเราชมหนังชมภาพยนตร์เนี่ยบ่อยมากๆเลย และไปเจอก็เจอเห็นหน้าอุ๋งอิ๋งครับทุกคนเห็นโปสเตอร์คายอ้อก็รู้สึกใจฟูครับทุกคนแล้วก็ภูมิใจกับบอสโจโยมนินทร์เนาะที่เขาทุ่มทุนสร้างกับภาพยนตร์เรื่องนี้จริงๆนะครับและที่สำคัญเลยคือทุกขั้นตอนครับทุกคนบอสโจเนี่ยเขาดูเองทุกขั้นตอนจริงๆครับนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเพลงประกอบภาพยนตร์ รวมถึงภาพยนตร์ต่างๆ ไปดูแม้กระทั่งการใส่ sound ใส่เสียงทุกขั้นตอนจริงๆครับทุกคน และเชื่อว่าผู้บริหารคนนี้เขาทุ่มทั้งแรงกายแรงใจขนาดนี้ครับทุกคน ภาพยนตร์เรื่องนี้จะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนครับทุกคน เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับร่วมด้วยช่วยกันครับสำหรับพ่อพ่อแม่ FC แฟนคลับท่านไหน ที่ไปเดินห้างต่างๆครับทุกคนไปเจอโรงภาพยนตร์เมเจอร์หรือว่าในเครือ SF เนี่ยก็สามารถถ่ายมาฝากกันได้ครับทุกคนเนาะก็จะเป็นตอนนี้เห็นเป็นโปสเตอร์อุ๋งอิ๋งนะครับออกมาแล้วเนาะแล้วก็เป็นแบบภาพรวม แล้วก็มีโปสเตอร์ของพี่อ๋อมแอมนะครับแล้วก็มีโปสเตอร์เป็นบ่อน้ำร้างนี้ที่ติดอยู่ใน SF ก็ถือได้ว่าขลังมากๆ แล้วก็เป็นอะไรที่แบบโดดเด่นครับเวลาที่เราเดินไปเราเห็นแบบว่าเป็นโปสเตอร์คายอ้อก็อยากจะเข้าไปถ่ายรูปด้วย อยากจะเข้าไปเซลฟี่ด้วยใช่ไหมครับ และสิ่งที่ทุกคนภูมิใจที่สุดนั่นก็คือ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับทุกคนเข้าวงการมาเพียง 2 ปีกว่าๆเท่านั้นครับ ก็ทำให้โอ้โห FC แฟนคลับภูมิใจตอนนี้ก็เป็นศิลปินดาราเต็มตัวแล้วเนาะทุกคน และน้องเนี่ยก็ฝากบทบาทการแสดงมากๆเลยกับพี่ๆสื่อโซเชียลว่าให้ติดตามภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้อุ๋งอิ๋งกับพ่อโจเนี่ยก็จะเดินสายโปรโมทครับทุกคนมีพบปะนะครับนักเรียนนักศึกษาด้วยตามมหาวิทยาลัยต่างๆ แล้วก็จะไปร้องเพลงครับทุกคนให้กับคนในเรือนจำเนี่ยได้ฟังกันด้วยเร็วๆนี้แน่นอน เพราะฉะนั้นก็ต้องมารอติดตามความเคลื่อนไหวของบอสโจโยมนินทร์ครับ และที่สำคัญหลักๆเลยช่วงนี้อุ๋งอิ๋งกับพ่อโจเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์สื่อใหญ่ทั่วประเทศเลยอย่างเมื่อวานนี้ก็เป็น INN แล้วก็มีทางด้านไทยรัฐเนาะเพราะฉะนั้น FC แฟนคลับเวลาที่เจอข่าวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับก็ฝากทุกคนนะครับเข้าไปกดไลค์กดแชร์เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันด้วยกันแล้วกันนะครับและวันนี้ก็เอาปรากฏการณ์อุ๋งอิ๋ง fever มาฝากเอาปรากฏการณ์คายอ้อมาฝากที่ไม่ว่าใครจะไปเดินที่ห้างก็จะมีการเซลฟี่มานะครับและทุกคนก็ภูมิใจในตัวน้องมากๆครับทุกคนตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ครับก็ไม่เคยทำให้ FC แฟนคลับผิดหวังจริงๆครับทุกคนพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาทุกๆ ด้านจริงๆไม่ว่าจะเป็นด้านการแสดงหรือว่าในเรื่องของการร้องเพลงนะครับน้องก็ไม่เคยทำให้ FC แฟนคลับเนี่ยผิดหวังจริงๆนะครับสำหรับคลิปนี้ครับฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์วันนี้เอารูปภาพเนาะของเหล่าบรรดา FC แฟนคลับที่ไปเจอโปสเตอร์ มาฝากทุกคนครับวนไปเลยครับทุกคนก็ต้องบอกว่าตอนนี้เป็นช่วงที่แบบว่าโปรโมทคายอ้อแบบเต็มที่สำหรับพ่อโจแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆของอีฟข่าวกระแสนะครับ